ครับวันนี้นะครับพามาชมนะฮะ ทางข้ามรถไฟที่สถานีรถไฟหนองคายนะครับเป็นเครื่องกั้นถนนแบบ กึ่งอัตโนมัตินะฮะ กึ่งอัตโนมัติหมายความว่าอะไรเป็นเครื่องกั้นถนนที่ใช้ระบบ CCTV ในการควบคุมการกั้นถนนนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่หนองคายนะครับจริงๆสายนี้นะฮะสายสาย จากโคราชมาถึงหนองคายเนี่ยมีที่เดียวนะฮะที่เป็นเครื่องกั้นถนนแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีกล้อง นะครับกล้อง CCTV นะฮะ ติดตั้งอยู่บนเสานะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะด้านนู้นก็จะมี กล้อง CCTV ด้วยเหมือนกัน นะฮะกล้องตัวนี้นะฮะควบคุมจากสถานีรถไฟหนองคายนะครับ
บกลสี่หนึ่งห้าเข้าทางประธานหนองคายเป็นแจดี
หลังจากที่ปล่อยขบวนรถมาจากนาทาแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเครื่องกั้นถนนลงโดยการมองจาก กล้องวงจรปิดนี่แหละนะครับเจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟหนองคายเขาก็จะควบคุมเครื่องกั้นถนนคล้ายๆกับเครื่องกั้นถนนที่เป็นแบบซุ้มนั่นแหละแต่ว่าซุ้มเครื่องกั้นหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่กั้นถนนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จุดกั้นถนนนะฮะแต่จะมีเจ้าหน้าที่ที่สถานีเนี่ยมองผ่านจากจอคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็จะนำเครื่องกั้นลง แต่ที่แปลกนะฮะเครื่องกั้นถนนที่ไม่ค่อยจะมีลักษณะแบบนี้หมายความว่าเมื่อนำเครื่องกั้นถนนลงแล้วเนี่ยสัญญาณเสียงจะถูกตัดออกนะฮะ จะมีแต่เพียงสัญญาณไฟนะครับซึ่งก็ ในมุมของผมก็ว่าก็ก็ดีเหมือนกันนะมันก็ไม่รบกวนชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ละแวกนี้ในกรุงเทพก็จะมีบางบางจุดนะฮะที่เป็นเครื่องกั้นถนนแบบเนี้ย ก็คือตอนที่จะเอาเครื่องกั้นลงหรือตอนที่จะเอาเครื่องกั้นขึ้นเนี่ยจะมีเสียงสัญญาณติ้งติ้งติ้งนะฮะ แต่ว่าพอเครื่องกั้นลงมาปิดกั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะเหลือแค่เป็นไฟกระพริบไฟหมุนแบบนี้ นะแล้วก็ไอตัวเสียงเนี่ยก็จะตัดออกไปนะตอนนี้ขบวนสี่หนึ่งห้ากำลังจะผ่านจุดตัดตรงนี้นะครับ นะก็จะมีไฟนะฮะที่เป็นไฟสัญญาณนะฮะชื่อเข้าโรงเรียนก็คือสัญญาณห้ามการจราจรทางถนนนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ขบวนสี่หนึ่งห้านะครับกำลังจะผ่านนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยโหอันนี้ตอนขึ้นแบบไม่มีเสียงด้วยนะฮะขึ้นแบบเงียบๆเลยนะฮะ <laughs> อ่าแสดงว่าจะมีเสียงสัญญาณเนี่ยเฉพาะตอนเอาลงนะฮะ นี่นะฮะ มาแบบสายลับเลยนะ <laughs> แต่รถยนต์ก็สามารถผ่านไปมาได้ตามปกติ นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยจุดตัดตรงเนี้ยนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นจุดตัดที่ไม่มีเครื่องกั้น นะคือพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าถ้าวิ่งรถไฟเนี่ยนะฮะถ้ามาจากหนองคายเนี่ยจุดตัดนี่เป็นจุดตัดที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ แต่ถ้ามาจากหนองคายเป็นด่านแรกนะฮะจะไปโคราชเนี่ย จะไปกรุงเทพเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นด่านแรกแต่ถ้ามาจากกรุงเทพนะฮะ อันนี้ก็เป็นปราการสุดท้ายนะฮะของ ก่อนก่อนถึงหนองคายเนี่ยเป็นปราการสุดท้ายเพราะว่ารถยนต์ตรงที่จะวิ่งผ่านจุดเนี่ยเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเห็นไหมแนวถนนมันสูงกว่าทางรถไฟนะครับ เนี่ยนะมันเป็นทางแบบนี้นะแล้วก็ลงเนินมาแล้วก็มาข้ามทางรถไฟพอข้ามทางรถไฟเสร็จ นะฮะก็ขึ้นเนินมันเป็นเหมือนแอ่งกระทะ นะเพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนนอกพื้นที่ที่เขาแบบไม่เคยมานะ เขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นทางรถไฟบางทีก็มีป้ายก็แล้วแต่บางทีก็คนก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูหรอกขับรถมาเร็วๆก็บางทีก็ เหินก็มี <laughs> นะบางทีมาเจอทางรถไฟแล้วบางทีเจอขบวนรถไฟเนี่ย ก็มีนะในอดีตนะฮะจุดจุดตัดถนนแห่งเนี้ยนะ เคยมีอุบัติเหตุด้วยนะเมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อนคือรถยนต์พุ่งมาชนขบวนรถไฟ นานมากแล้วนะนานมากหลายสิบปีแล้วที่เท่าที่เคยได้ยินมานะฮะก็คือสมัยนั้นก็ยังยังยังไม่มีเทคโนโลยีเรื่องของเครื่องกั้นถนน แพร่หลายมากเท่าทุกวันนี้นะฮะ ก็รถไฟกำลังผ่านแต่รถยนต์เนี่ยมาแบบเหินมาแล้วก็มาชนกับขบวนรถไฟเหมือนในหนังเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เคยดูเป็นหนังฝรั่งนะ แล้วรถไฟก็ตกรางแล้วก็มีมี คนเสียชีวิตด้วยเป็นพนักงานรถไฟด้วยเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับพอมีเครื่องกั้นถนนลงมาแบบนี้นะครับพอมีเครื่องกั้นถนนแบบนี้มันก็ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น นะครับมีสัญญาณไฟมีคานกั้นลงมาปิดกั้นแบบนี้แล้วก็มี กล้อง CCTV นะฮะซึ่งควบคุมจากสถานีรถไฟหนองคายนะฮะ มาทำหน้าที่นะครับคอย ปิดกั้นถนนตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามเพื่อนๆถามว่าถ้าสมมุติว่า นี่เป็นคำถามจากทางบ้านนะฮะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเครื่องกั้นมันเสียอ่ะสมมุตินะไฟดับอะไรก็แล้วแต่นู่นนี่นั่นเขาจะทำยังไงนะฮะ เขาก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับจากสถานีรถไฟนะฮะมาทำการกั้นแทน ถามว่ากั้นยังไงนะฮะก็จะเป็นแบบแบบนี้ฮะก็จะใช้แผงเข็นนะ เนี่ยนะฮะเป็นแผงราวเหล็กแบบนี้นะฮะ นะครับเข็นออกไปแทนนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะสองคนนะฮะมาทำการปิดกั้นถนนโดยใช้ราวเหล็ก ตรงนี้นะฮะหรือภาษาคนรถไฟเรียกว่าแผงเข็น นะใช้แผงเข็นแทนนะครับ อ่าพอรถไฟผ่านไปแล้วนะเขาก็เอาแผงเข็นเก็บเข้ารางแบบนี้สมัยก่อนมันไม่ใช่เป็นรางแบบนี้มันเป็นพื้นธรรมดานี่เข็นอย่างยากเลยนะ ครับเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังดีนะมันยังมีรางเข็นมาให้แต่เครื่องกั้นลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยเสียเพราะเขามีการ ดูแลแล้วก็ บำรุงรักษาอยู่ตลอดเวลา นะครับเป็นเครื่องกั้นชนิดคานกั้นเต็มเต็มถนนนะฮะนี่คือชื่อทางการ นะครับส่วนรางรถไฟที่เราเห็นเนี่ยที่หนองคายเนี่ยอีกรางหนึ่งเป็นรางตันไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่มีรถไฟจอดอยู่คันหนึ่งไกลๆตรงนู้นนะฮะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมผมซูมให้ดูขออนุญาตนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นตู้รถไฟที่ที่จอดอยู่นู่นไกลๆนะ นะ จอดไว้เพื่อ ให้รู้ว่านี่เป็นเป็นเป็นทางของรถไฟนะ นะโอเคนะครับอันนี้เป็น เรื่องราวที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับแดดร้อนมากนะครับวันนี้ กับขบวนสี่หนึ่งห้าที่เครื่องกั้นสายไฟหนองคาย ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ